สวัสดีค่ะ นี่คือ KnowledgeFromBook นะคะ เรื่องราวน่ารู้ที่ซ่อนอยู่ในหนังสือนะคะ ก็เป็นคอนเทนต์ที่จะนำเรื่องราวน่ารู้ที่น่าสนใจที่อยู่ในหนังสือเล่มโปรดมาเล่าให้ฟังในช่องทางของ YouTube Channel ช่องลูกยอยศกรนะคะ ก็สำหรับก่อนอื่นที่เราจะเริ่มสัปดาห์ของหนังสือเล่มใหม่ในที่เราจะนำเสนอกันก็ต้องขอขอบคุณกระแสตอบรับจากครั้งที่แล้วของ KnowledgeFromBook นะคะที่ได้นำ เรื่องน่ารู้จากหนังสือฝึกสมองให้สมองไม่เหนื่อยนะคะเพราะว่า เมื่อเช็คไปในเรื่องของยอดวิวนะคะก็ถือว่าก็ดีขึ้นแม้ว่ายอดวิวอาจจะยังไม่ถึงร้อยไม่ถึงหลักพันแต่ว่าก็ถือว่าคนดูก็ติดตามเยอะขึ้นนะคะส่วนหนึ่งก็อาจจะ เรียกว่าอะไรอะ โปรโมทหลายช่องทางทั้งในทาง ในทางชุมชนของทาง YouTube นะในช่องของเรา ซึ่งคนที่ติดตามช่องนี้อยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะได้รู้ข่าวสารเลยว่าเฮ้ยมันมี episode ใหม่เกิดขึ้นแล้วต้องไปดูในYouTube ได้เลยนะคะทั้ง KnowledgeFromBook แล้วก็ทั้ง Your Podcast ด้วยแล้ว ก็ส่งข่าวแชร์ไปยังFacebook ของตัวเราเอง ในกลุ่มที่เราติดตามนะคะรวมไปถึง Story ใน Facebook IG แล้วก็ มีคลิป Reel ด้วยนะคะซึ่งก็ทำหลายขั้นตอนทีเดียวในเรื่องของการโปรโมทผลงานที่เรานำเสนอไปซึ่งก็กระแสตอบรับถือว่าดีเพราะว่าจำนวน ผู้ยอดคนดูก็ถึงก็อย่างที่บอกแหละถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่อาจจะยังต้องใช้เวลาในการแบบว่าให้รอให้ยอดวิวมันขึ้นมากมากกว่านี้แต่ว่า ก็ยังเป็นเรียกว่าอะไรพอมันร้างจากการทำ YouTube ไปนานเนี่ย จะกลับมาอีกครั้งเนี่ยมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเติมค่อยๆสะสมกันไปเรื่อยๆแล้วมันจะ ทำให้มันประสบความสำเร็จได้ในสักวันนะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นความสำเร็จแล้วสำหรับเรื่องของตลอดใน2สัปดาห์ที่เราที่นำเสนอผลงานนี้ออกไปก็ขอบคุณคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ติดตามแล้วก็คนที่ subscribe ช่องลูกยอยศกรนะคะซึ่งก็เลยมีความคิดจริงๆก็คิดมาตั้งแต่แบบ หนังสือเล่มที่แล้วแหละตั้งแต่ฝึกสมองแล้วแหละว่าเฮ้ยอยากจะทำสัก2เล่ม ต่อเนื่องก่อนแล้วค่อยไป เรียกว่าอะไรไปทำพอดแคสต์อีกทีนึงที่เป็นพอดแคสต์ standard หลักๆเลย นะสักครั้งหรือ2ครั้งยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าจะทำได้สักเท่าไหร่แต่ว่าก็ถือว่าขยันมากขึ้นแล้วพยายามทำให้มันมากขึ้นเพื่อที่จะทำให้ คุณผู้ฟังเนี่ยได้รับฟัง เรียกว่าอะไรเรื่องราวสนุกๆของทางลูกยอยศกรกันได้นะคะโดยวันนี้โดยตลอดสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมานำเรื่องราวน่ารู้ที่ซ่อนอยู่ในหนังสือที่มียอดขายนะคะทั่วทุกมุมโลกเนี่ย2ล้านเล่ม เป็นหนังสือที่เรียกว่า อะไรเป็นการ บอกเคล็ดลับว่า ในมุมของคนที่ทำงานเก่งที่สุดเนี่ยเขามีเคล็ดลับอะไรเขาทำอะไรในการที่จะทำให้การพัฒนาทักษะศักยภาพของหน้าที่การงานของเราเนี่ยมีคุณภาพมีเสถียรภาพแล้วก็มีการพัฒนาขึ้นในทางที่ดีขึ้นได้นะคะซึ่งวันนี้ก็จะนำเสนอชื่อหนังสือนะคะก็คือ The FRED Factor หรือมีชื่อภาษาไทยที่ทางสำนักพิมพ์เนี่ยแปลออกที่ให้ชื่อออกมาว่าคนที่ทำงานเก่งที่สุดในโลกเขาทำอะไรกัน เขียนโดยคุณมาร์คแซนบอร์นโดยเขาก็มีคำโปรยหน้าปกว่าค้นพบความลับที่จะเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นคนทำงานเก่งได้ในชั่วข้ามคืน ทีนี้เราก็อยากจะรู้แล้วใช่ไหมว่า แล้วมันจะมีเคล็ดลับอะไรบ้างที่จะทำให้ เรากลายเป็นคนทำงานเก่งได้นะคะเพียงแค่อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็เอาเคล็ดลับจากหนังสือนั้นมาประยุกต์ใช้ในการแบบทำหน้าที่ของตัวเองนะคะก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะในตัวของผู้เขียนเองนะคะซึ่งก็คือมาร์คแซนบอร์นนะคะมาร์คแซนบอร์นเนี่ยเป็นนักเขียนนักพูดและก็นักธุรกิจชื่อดังเคยดำรงตำแหน่งประธานสมาคมนักพูดมืออาชีพแห่งสหรัฐอเมริกาและเป็นผู้จัดหลักสูตรการฝึกอบรมเกี่ยวกับความเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงและการบริการลูกค้านะคะทั้งยังติดอันดับผู้เชี่ยวชาญด้านความเป็นผู้นำที่มีอิทธิพลมากที่สุด 30 อันดับแรกของโลก โดยที่ตัวหนังสือเล่มนี้นะคะ The FRED Factor เนี่ยติดอันดับหนังสือขายดีของ New York Times นะคะ USA Today The Wall Street Journal แล้วก็ยังมีช่องทางอื่นๆ โดยที่ยอดขายเนี่ยทั้งทั่วทุกมุมโลกเนี่ยทั้งทางร้านหนังสือทั้งทางแบบว่า หนังสือขายดีตามเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะที่มันมีการขายหนังสือเล่มนี้โดยรวมอย่างที่บอกค่ะทั่วโลกรวมกันยอดขายกว่า2ล้านเล่มเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะ2ล้านเล่มนี้แสดงว่ามันก็ต้องมีเสน่ห์อย่างหนึ่งในเรื่องของการแบบว่า เคล็ดลับในการแบบว่าจะทำอย่างไรให้การทำงานของเราเนี่ยพัฒนาและกลายเป็นคนที่เก่งที่สุดได้นะฮะซึ่งตลอดทั้งสัปดาห์ตลอด 5 วันนี้จะมานำเสนอกัน เริ่มต้นเรื่องแรกกันเลยนะฮะก็คือ ความแตกต่าง เริ่มต้นคือเรื่องความแตกต่างก่อนความแตกต่างเนี่ยแน่นอนมันก็คือความเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่ง ที่ เรา อาจจะรับรู้ ในชีวิตของเรา ซึ่งมันก็มีหลายอย่างแหละทั้งเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงอย่างสมมุติว่าถ้าวันเมื่อวานนี้เป็นวันหยุดแล้วเราต้องตื่นมาก็ต้องกลับไปทำงานมันก็คือความแตกต่างที่เราต้องกลับไปสู่หน้าที่การงาน แต่วันนี้ความแตกต่างที่เราจะพูดได้ก็คือว่า แล้วความแตกต่างในทุกวันเนี่ย ในความแตกต่างทุกวันเนี่ยสำหรับเรานะเราว่านะความแตกต่างในทุกวันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดแหละคือเริ่มวันใหม่มันก็ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นแบบว่าสิ่งใหม่ๆ แต่บางทีเนี่ยคนที่ยังรู้สึกไม่มีกระจิตกระใจทำงานหรือว่าแบบ รอคอยตั้งนานแต่ยังไม่เปลี่ยนสักทีอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นเพราะว่า เราอาจจะไม่ลงมือเลยหรือเราอาจจะนิ่งเฉยเฉยเมยหรืออาจจะ ไม่ทำอะไรเลยแต่จริงๆแล้วการไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันก็ทำให้มันยังเป็นวนลูปอะค่ะ มันจะเป็นวนลูปของความเดิมๆซ้ำซากเปลี่ยนแปลงทุกวันแล้วถ้าเราไม่พัฒนาไม่พัฒนาศักยภาพหรือว่าอะไร ก็ยังต้องติดลมอยู่ตรงนี้ไป ซึ่งสิ่งเดียวที่จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงก็คือการสร้างความแตกต่าง ในทุกวันที่เราดำเนินชีวิตอยู่ไม่ว่าจะเป็นชีวิตตัวเองหรือการทำงานก็ตาม ซึ่ง หลายคนคิดว่ามันคงต้องให้โชคชะตามันคงต้องให้ ดินฟ้าลิขิตเรื่องดวงอะไรพวกนี้มันจะมาเปลี่ยนแปลงแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันสิ่งเหล่านั้นน่ะมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย เราต้องสร้างความแตกต่างด้วยตัวเราเองซึ่งสร้างได้ไหมทุกคนสร้างได้แน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยคิดว่าเราจะมาสร้างความแตกต่างทุกวันน่ะโดยที่ตัวเราเองเป็นคนกำหนดเองเนี่ยเราจะมีวิธีอย่างไรนะคะเริ่มต้นก็คือทุกคนล้วนสร้างความแตกต่างได้ในทุกๆวันแต่ประเด็นสำคัญก็คือจะสร้างความแตกต่างในแง่ไหนนะคะ ก็คือแบบว่าอย่างที่บอกแล้วว่า เราไม่รู้ว่า status ในการทำงานของเราในตอนนี้ อยากจะพัฒนาหรืออยากจะ skill การทำงานขนาดนี้ มันก็มีคำถามเกิดขึ้นมาว่าแล้วเราจะทำอย่างไรที่จะทำให้ ชีวิตเราในเรื่องของความแตกต่างนั้นมันมีความเปลี่ยนแปลง มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดแต่ถ้าเราลงมือทำนะฮะ โดยที่การสร้างความแตกต่างหมายถึงการสร้างผลกระทบอย่างบางอย่างต่อบุคคลกลุ่มคนหรือสถานการณ์ขณะที่ดำเนินชีวิตในแต่ละวันนะฮะ แทบเป็นไปไม่ได้เลยว่าคุณจะไม่สร้าง ผลกระทบต่อคนรอบตัว ซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ มันอย่างที่บอกแหละว่า ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย เฉยเมยจมปลักไม่ทำงานทำการหรือ ทำงานแล้วไม่มีความสุข ไม่มีกระจิตกระใจในการทำงานเนี่ยแน่นอนมันก็ยังจะวนลูปอยู่ แต่ว่าการสร้างความแตกต่างมันก็ไม่ใช่แค่ว่าในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ในเรื่องของการ เรียกว่าอะไรเปลี่ยนแปลง mindset ของตัวเองและก็คนที่ร่วมงานด้วยนะคะซึ่งการทำงานมันก็ต้องเผชิญกับทั้งเพื่อนร่วมงานซึ่ง มันก็ต้องมีบางคนที่เข้ากับเราได้แต่บางคนก็ไม่เข้ากับเรา แต่เราจะมีการแก้ปัญหาอย่างไรในการที่จะทำให้ ความแตกต่างเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้นะฮะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าการสร้างผลกระทบต่อบุคคลกลุ่มคนหรือสถานการณ์ในที่ดำเนินชีวิตเนี่ย มัน แล้วเราจะทำยังไงในการที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงเราไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็ มีเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้กับคนที่ เห็นผลงานของเราหรือคนที่เคยเป็นอคติของเราเนี่ย เขาดึงดูดกลับมาหรือจะผลักมันออกไปนะคะ โดย การสร้างความแตกต่างนั้นนะฮะเขาเขียนใน2ทางก็คือในเรื่องของแง่บวกแล้วก็แง่ลบด้วยกันนะฮะ ในแง่บวกเนี่ยการสร้างความแตกต่างในแง่บวกเนี่ยสิ่งที่ต้อง สนใจก็คือการเอาใจใส่คนอื่นให้เกียรติคนอื่นปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างสุภาพนะฮะก็คือ สมมุติว่าถ้าเรา แบบอยากจะดำเนินนโยบายหรืออยากจะแบบ present งานอะไรเงี้ย ถ้าเราต้องการถามความเห็นของคนอื่นก่อน เราก็จะรู้เลยว่า ในแต่ละคนในแต่ละคนนั้นน่ะเขามีความคิดเห็นกับอย่างนั้นอย่างไร ดีหรือไม่หรือมี ข้อแตกต่างอย่างไรนะฮะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ฟังความเห็นของคนอื่นในเพื่อนร่วมงานด้วยกันเองเนี่ยแล้วเอายึดตัวเองเป็นที่ตั้งเนี่ยอันนี้มันอาจจะสร้างความแตกต่างในทางแง่ลบเสียมากกว่าเพราะว่า มันอาจจะทำให้เราแบบยึดถือแต่ตนเองมากเกินไปโดยที่ไม่สนใจสิ่งรอบข้างเลยเพราะฉะนั้นอย่างการให้การใส่ใจคนอื่นเนี่ยก็คือว่า ให้ลองถาม เพื่อนร่วมงานของคุณว่า เพื่อนร่วมงานของคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับไอ้ประเด็นเนี้ย เพียงแต่ว่ามันจะมากจะน้อยก็เพียงแต่ว่าเขาจะมีอะไรบ้างโดยที่เอาข้อเสนอกับข้อท้วงติงเนี่ย มาปรับ เพื่อให้รู้ว่าถึงแม้ว่าเราจะดำเนินนโยบายของเราอยู่แต่เราปรับเปลี่ยนเพื่อให้ สอดคล้องกับสิ่งที่เป็นเพื่อนร่วมงานได้ present ออกมานะฮะ แล้วก็การให้เกียรติก็คือไม่ว่าจะ ตำแหน่งจะสูงตำแหน่งจะต่ำ ไม่ควรถืออำนาจของตัวเอง การที่ได้ตำแหน่งที่มันมากขึ้นเนี่ยแน่นอน เรื่องอำนาจมันก็ต้องมีการเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละก็คือ ถ้าเราเป็นน้องหรือว่าเป็นอะไรก็ เกียรติอยู่น้อยกว่าใครเนี่ยเราอาจจะเตรียมตัวอาจจะ ต้องอยู่ในโอวาทอยู่ในการทำงานของเราแต่ บางทีพอเรามาอยู่ในตำแหน่งที่โตกว่าเนี่ย บางที มันพอมันมีอำนาจอะพอมันมีอำนาจมันก็กลายเป็นว่า เราใช้สิ่งนี้ในทางผิดในการที่แบบว่า ไปบังคับไปข่มขู่อะไรประมาณนี้ซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้มีความเป็นมนุษยธรรมเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราให้เกียรตินะก็คือแบบว่าปฏิบัติทุกคนอย่างเท่าเทียมกันเนี่ยมันก็สร้างความแตกต่างได้แล้วก็การปฏิบัติพวกเขาอย่างสุภาพนี่ก็เหมือนกัน ถ้า เราอยู่ในเกียรติที่ด้อยกว่าเราก็ควรรับฟังความเห็นจากคนที่มีตำแหน่งดีกว่า ในขณะที่เราก็ต้องรับฟัง ความ คิดเห็นของ คนที่มีตำแหน่ง ด้อยกว่าเรา รับฟังปรับใช้แล้วก็แก้ปัญหาได้ถ้าเราใช้วิธีในการแบบว่าเคารพอย่างความเท่าเทียมเนี่ยก็สร้างความแตกต่างในแง่บวกได้เช่นกันแล้วความแตกต่างในแง่ลบจะต้องทำเนี่ยแล้วมันจะห้ามทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดความแตกต่างในแง่ลบก็คือการเฉยเมยการวิพากษ์วิจารณ์และการดูถูกดูแคลนนะคะก็คือการเฉยเมยเนี่ยก็อย่างที่บอกแหละเฉยเมยก็คือ ฟังแบบผ่านๆแบบฟังความเห็นน้องของคนน้อยคนในที่ทำงานผ่านๆไม่จับประเด็นไม่อะไรเลย อย่างที่บอกแหละว่าถ้าไม่มีความเห็นน้องๆอ่ะแล้วเราไม่ปรับปรุงตัวงานก็ไม่คืบหน้าหรอกเพราะว่าเขาก็คงไม่พอใจ แล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าได้ คืออย่างที่บอกอ่ะถ้าเรายึดตัวเองเป็นที่ตั้งไม่ฟังความเห็นของคนที่พูดที่เกี่ยวข้องเลย คืออาจจะยึดตำแหน่งตัวเองมันอาจจะเป็นการเห็นแก่ตัวได้นะฮะแล้วก็ การวิพากษ์วิจารณ์อันนี้มันก็ชัดเจนแล้วการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันเหมือนแบบ เราเหมือนเป็นการใช้อำนาจในการทำงานของเราแบบไปดูถูกคนอื่น แน่นอนมันก็เขาอาจจะรู้สึกแบบเจ็บปวดเจ็บใจอ่ะในการที่แบบว่าฉันเสนอฉันพยายามทำอย่างดีที่สุดฉันเสนอที่ไปแล้วทำไม เรายัง เพิกเฉยเรายัง ยึดตัวเองเป็นที่ตั้งอ่ะแถมยังมีการโดนแถมมีการพูดว่าคุณทำงานไม่ได้เรื่องเลยด่ากันนู่น คอนี่อย่างเงี้ยซึ่งก็มันก็ไม่ใช่มนุษย์แล้วแหละที่แบบว่า ในการที่เป็นมนุษย์สัมพันธ์ที่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นแล้ววิพากษ์วิจารณ์เนี่ย ถ้ามันมีความผิดพลาดอะไรเนี่ย วิพากษ์วิจารณ์แบบมีกำลังใจว่า เราอาจจะผ่านจุดนั้นมาแล้วนะแต่มันก็ต้องมีเยื่อใยนิดนึงคือมันไม่ใช่ว่าวิพากษ์วิจารณ์แบบด่ากราดด่าแรงด่ายิงแบบกระสุนรัวอะไรอย่างนี้ไม่ใช่คือ ก็ต้องมองปัญหาว่าเพราะอะไรแล้วเราก็ปรับปรุงทั้งตัวน้องว่าแก้ปัญหาอย่างไรน้องมีข้อสงสัย อะไรอยากรู้เราก็ต้องเปิดใจไม่ใช่ ไม่รู้แล้วก็ด่าเลยทำไมไม่มีความรู้อย่างนี้ซึ่งอันนี้มันก็สร้างความแตกต่างในแง่ลบได้และการดูถูกดูแคลนอันนี้ก็เหมือนกัน มันเหมือนกับเป็นการแบบทำร้าย ด้วยวาจาด้วยการกระทำการกระทำอาจจะแบบไม่การกระทำมันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะแต่วาจาเนี่ยจะเกิดขึ้นง่ายๆ นะฮะมันจะลดทอนกำลังใจของน้องแล้วมันจะหมดไฟในการทำงานเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราพูดทั้งหมดเนี่ย ทั้งในสองด้านเนี่ย เราจะต้อง เรียนรู้นะคะว่าการสร้างความแตกต่างเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ แต่มันจะแง่ไหนล่ะก็อยู่ที่ตัวเรานะฮะ ดังนั้นสิ่งสำคัญจริงๆเนี่ยจึงอยู่ที่การใส่ใจว่าคุณกำลังสร้างความแตกต่างในด้านไหนนะฮะ และก็ คำถามสำคัญที่สุดที่คุณต้องควรถามตัวเองก็คือ ฉันจะสร้างความแตกต่างในแง่ไหน มีสองทางระหว่างแง่บวกกับแง่ลบถ้าแง่บวกคุณก็ต้องให้เกียรติใส่ใจคนอื่นและปฏิบัติต่ออย่างสุภาพ แต่ว่าถ้าคุณจะไปสุดทาง ก็คุณก็ทำเฉยเมยไปเลยวิพากษ์วิจารณ์ไปเลยและดูถูกดูแคลนไปเลยแต่เราไม่รับประกันนะคะว่าการทำแบบนี้เนี่ยแม้ว่ามันอาจจะ ไม่เห็นผลแบบชัดเจนแบบกระทันหัน แต่มันจะสร้างปัญหาให้กับองค์กร กับหน้าที่การงานของคุณและมันจะมีผลในการแบบว่าที่ทำให้คุณหน้าที่การงานคุณเนี่ย เริ่ม หมดความน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่บอกแหละมันก็เหมือนกับว่าเราใช้ชีวิตอยู่กับจุดไหนได้อะ เราก็ต้องเคารพความเห็นของลูกน้องเคารพความเห็นต่อเจ้านายเคารพความเห็นต่อ ทุกคนไม่ว่าจะระดับจะดีกว่าจะสูงกว่าหรือต่ำกว่า มีมนุษยธรรมมีความเชื่อมั่น แล้วก็รับฟัง ข้อคิดเห็นจากทั้งคนที่เป็นเจ้านายแล้วก็เป็นลูกน้องด้วยนะคะนี่คือเรื่องราวของความแตกต่างในทุกวันที่คุณสร้างได้เพียงแต่ว่าจะสร้างในแง่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำในเรื่องของการแบบว่าพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในเรื่องของการสร้างความแตกต่างเนี่ย ก็คือการใส่ใจการให้เกียรติและการปฏิบัติอย่างสุภาพเท่านั้นเองแต่เมื่อพูดถึงความแตกต่างแล้วเนี่ยซึ่งถ้าสิ่งเหล่านี้คุณทำอย่างในแง่บวกอย่างถูกต้องเนี่ย มันนอกจากจะทำให้การงานของคุณดูราบรื่นแล้วมันอาจจะเพิ่มความสัมพันธ์เห็นใจคนอื่นมากขึ้นแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่าง เจ้านายกับลูกน้องก็จะเจ้านายก็จะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นนะฮะในขณะที่คนในคนที่เป็นตำแหน่งที่ด้อยกว่าเราเนี่ยเขาก็จะแบบ ชื่นชมเขาก็อยากจะสร้างความสัมพันธ์กับคุณเขาก็อยากจะทำงานแล้วก็ทำงานอย่างมีความสุขเลยซึ่งมีกฎเหล็กอยู่ในการสร้างความสัมพันธ์อยู่ซึ่ง หลายคนจะคิดว่าแล้วมันจะมีวิธีอย่างไรในการที่จะแบบว่า ใช้สิ่งเหล่านี้ในการสร้างความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นกับทุกๆคนได้วันพรุ่งนี้ค่ะเราจะมานำเสนอกฎเหล็กนะของการสร้างความสัมพันธ์ ที่จะทำให้ เราเนี่ยได้ประโยชน์นะคะแล้วก็กลายเป็นคนที่ อยู่น่าจะอยู่ใกล้ที่สุดที่อยากจะร่วมงานด้วยนะยังไงก็ติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวน่ารู้นะคะที่ หยิบเรื่องราวจากหนังสือเล่มนี้และนำมาเล่าให้ฟังในพอดแคสต์สั้นๆของ KnowledgeFromBook นะคะกับ THE FRED FACTOR คนที่ทำงานเก่งที่สุดในโลกเขาทำอะไรกันนะคะ เขียนโดยคุณ MARK SANBORN นะคะหนังสือที่จะ เปิดเผยความลับที่จะเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นคนทำงานเก่งในชั่วข้ามคืนนะคะ ก็ถือว่าเป็นหนังสือที่เรียกว่า อ่านสนุกมากอ่านแล้วก็เรียกว่าได้ ข้อเขาเรียกเคล็ดลับนะในการที่จะพัฒนาการทำงานของเราอย่างไรให้เป็นคนทำงานที่เก่งที่สุดนะคะซึ่งหลายคนก็ที่มีปัญหาอยู่นะก็คือแบบว่าปัญหาในเรื่องแบบว่างานมันยากเข้ากับเพื่อนร่วมงานไม่ได้หรือว่า อยากจะพัฒนา skill การทำงานให้ดีขึ้นหรือว่าอยากจะใช้ชีวิตอย่างไรให้ ในการงานอย่างไรให้มันดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทั้งหมดคำตอบนี้นะคะ MARK SANBORN เขียนไว้ได้อย่างสนุกสนานมากนะคะแล้วก็ มีข้อคิดในเรื่องของการทำงานนั้นมากมายเลยทีเดียวนะคะถ้าใครสนใจที่อยากจะอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะสามารถหาซื้อได้นะคะโดยที่ จำนวนหน้ากับจำนวนราคาก็สูสีนะคะก็คือจำนวน155หน้าราคา160 บาทนะคะจากสำนักพิมพ์ WeLearn สามารถหาซื้อได้นะคะไม่ว่าจะเป็นร้านหนังสือชั้นนำทั้ง C1 B2S นะคะ ร้านในอินนะคะหรือไม่ก็ร้านหนังสือชั้นนำที่ใกล้บ้านท่านนะคะหรือไม่ก็สั่ง ผ่านมีทั้งแบบเล่มแล้วก็มีแบบอีบุ๊กนะคะลองไป research ในออนไลน์ดูก็แล้วกันนะคะรวมไปถึงช่องทางออนไลน์ของ WeLearn มี2ช่องทางด้วยกันนะคะก็คือช่องทางแอปพลิเคชันช้อปปิ้งนะคะทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะคะซึ่งก็มีส่วนลดให้ทุกเล่มอยู่แล้วนะคะแล้วก็บางเล่มก็ลดราคาแบบถูกกว่าร้านหนังสือด้วยถูกกว่าร้านหนังสือทุกเล่มอยู่แล้วแหละเพราะว่าราคาของแอปทั้งสองเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะลดลงแล้วนะคะแต่ว่าก็มีอีกหนึ่งช่องทางค่ะสำหรับคนที่อยากได้หนังสือในขณะที่ก็อยากได้ส่วนลดด้วยนะคะของสำนักพิมพ์ WeLearn สามารถเข้าไปซื้อได้ที่ www.welearnbook.com นะคะสามารถที่จะเลือกหนังสือที่ท่านชื่นชอบได้มีหลายแนวเลยไม่ว่าจะเป็นจิตวิทยาสุขภาพการเงินนะคะแล้วก็มีหนังสือ นิยายนะฮะของ สำนักพิมพ์น้ำพุนะฮะก็มีหลายแนวเลยโดยที่ซื้อแต่ละเล่มก็จะมีส่วนลดให้ทุกเล่มเลยนะฮะเรียกว่าเป็นสวรรค์ของคนที่รักหนังสือซึ่งตัวลูกยอเองเนี่ยเท่าที่รีวิวมาทั้งหมดเนี่ยก็พูดแต่หนังสือวีเลยนั่นแหละยังไม่ได้พูดถึงหนังสือของค่ายอื่นเลยนะฮะก็ชอบนะชอบในการทำงานของสำนักพิมพ์วีเลยที่แบบว่า ชอบตั้งแต่แบบหน้าปกที่มันน่าสนใจแล้วก็เนื้อหาที่อ่านง่ายเข้าใจง่ายนะครับบางเล่มเข้าใจง่ายบางเล่มเข้าใจยากอะไรเข้าใจยากแล้วก็จะไม่ค่อยอ่านแต่ว่าไม่ค่อยซื้อมาอ่านแต่ว่าหนังสือที่ส่วนใหญ่ที่อ่านเนี่ยสนุกจริงๆแล้วก็ เป็นเรื่องที่สามารถที่จะให้คุณผู้ฟังเนี่ยนำไปปรับใช้ได้นะคะ ซึ่งก็หนังสือ WeLearn ก็สามารถหาซื้อได้2ช่องทางอีกครั้งนะฮะช็อปทั้งทางร้านหนังสือก็ได้ออนไลน์ก็ได้หรือไม่ก็ Shopee Lazada หรือทาง www.welearnbook.com ก็ได้นะคะมีส่วนลดให้ทุกเล่มเลยแล้วก็อย่าลืมนะคะติดตาม KnowledgeFromBook เรื่องราวน่ารู้ที่ซ่อนอยู่ในหนังสือนะคะได้ทาง YouTube Channel ช่องลูกยอยศกรนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครได้ด้วยนะคะแล้วก็ติดตามว่า จะมี เรื่องราวของ KnowledgeFromBook นำเสนอหนังสืออะไรหรือไม่ก็อาจจะมี เรื่องราวของพอดแคสต์นะคะของลูกยอพอดแคสต์ด้วยนะคะก็อาจจะมีข้อมูลข่าวสารที่เราอาจจะ อัพเรื่องอะไรแชร์ใน ชุมชนของทางช่องนั้นช่องลูกยอยศกรนะฮะก็ ถ้าติดตามอยู่นะฮะแล้วก็อาจจะได้ยินข่าวได้เห็นโพสต์นะฮะที่โพสต์ไว้ในชุมชนก็ ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจแล้วก็เรียกคนมาเรียกว่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้กับลูกยอยศกรคนนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ที่จะได้นำเรื่องราวน่ารู้มานำเสนอต่อไปแล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านแล้วก็คุณผู้ชมที่รับชม YouTube ที่ รับชมรับฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบนะคะถ้ามีอะไรขัดข้องหรือผิดพลาดก็ทางลูกยอก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะหวังว่าจะมีความสุขกับการได้ใช้ชีวิตแบบคนทำงานที่เก่งที่สุดในโลกนะคะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่กับ KnowledgeFromBook ได้ที่ YouTube Channel ช่องลูกยอยศกรนะคะอย่าลืมอีกครั้งนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ติดตามและดูคลิปใหม่ๆก่อนใครได้ด้วยนะคะขอให้คุณมีความสุขกับการงานที่ปัจจุบันคุณกำลังทำอยู่นะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ